โอเคครับ
ครับ ให้ผม
เป็นอ่ะเป็นไงบ้างที่มาดัด
ก็ ดีครับ
วันนี้
ช่างให้บริการดีครับผม
แล้วลอนผมไอ้ที่ ออกมาโอเคไหม
โอเคครับ
เนาะที่
โดยโดยตามใจครับ
เหมือนที่เรา คุยไว้เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ลอนจะประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นธรรมชาติอันนี้ไม่ได้เซตเลยนะครับ เราไม่ได้เซตทรงกันเลยนะครับเนาะเราแค่เป่าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้ผมลูกค้าเป็นคนผมเส้นเล็ก แล้วรอบที่แล้วที่มาตัดตัดกับพี่หรืออีกคนนึงอะครับ
ตัดกับพี่คนโน้น
อ๋อ
แต่ตอนนั้นผมอยู่ระยอง
ครับ ได้ดูงานดัดที่ร้านบ้างไหมอะครับ
ได้ดูแล้วที่ร้าน
เห็นเห็นอยู่เนาะโอเค
ใช่ ก็เลยจะมาดัด
ครับ ทีนี้พี่จะถ่ายคลิปเอาลงงานด้วยนะครับ
ครับผม
ได้
เพราะหลังๆเริ่มขี้เกียจตัดผม เพราะผมมันแฟบ
เออเออ
ปกติจะตัดทุกเดือน
ครับ ผมมันเส้นเล็กมากแล้วก็ตรง ผมเดียวกันกับเคสเมื่อวานเลยครับ แบบนี้เลย อันนี้ไม่เคยดัดเลยเนาะอันนี้คือครั้งแรกใช่ไหมครับ
เอ่อเคยดัดฟอยล์มา
อ๋อเป็นดัดฟอยล์เนาะ
แต่ว่านานแล้ว
ครับ เดี๋ยวเก็บตอนแห้งอีกทีนะครับ เห็นไหมว่าโคนมันจะพองขึ้นมา มันจะยก ดัดยกโคน ยกโคนวอลลุ่ม แต่มันเซ็ตไม่เหมือนกับไอ้ ดัดฟอยล์นะคนละอย่างเลยนะ
ครับ
อันนี้คือใช้ชีวิตปกติ แล้วก็เป่าผมลงไปข้างล่าง พอพอเป่า เป่าผมจนหมาดจนมันเริ่มหมาด เดี๋ยวเสียงได้มันดัง เป่าผมลงไปข้างล่างก้มแล้วเป่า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 พอเริ่มมาเสร็จแล้วก็เสยขึ้น เสยหมายถึงว่าใช้ไดร์อะนะ
ได้ได้
อ่าใช้ไดร์เสยขึ้น โอ้โหโคนยก <laughs> เออ เห็นไหมว่ามันมีผมที่โดนสับตรงนี้มาเนี่ยที่มันขึ้นเป็นตอเป็นตอเพราะเขาใช้ฟันปลาสับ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 
จากนั้นก็ รับคิวช่วงบ่าย บ่าย ห้าคิวหกคิว ครับ
มันก็เลยเข้าแกนไม่ได้ไงเนี่ยผมผมแทงขึ้นมาเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับเมื่อคืนเสร็จ สี่ทุ่มเมื่อคืนปิดทำสี ถ้าใช้คิวทำสีนี่เสร็จประมาณ
เนี่ย
จบลูกค้าก็มา
เห็นไหมเนี่ยผมเนี่ยสั้นสั้นจุ๋ๆเลยแต่ผมที่ยาวมัน
ครับ
มันยาวกว่านี้
เดินกระป๋องเมื่อก่อนถ้าเดินกระป๋องชื่อน้ำมันกระป๋อง
เขาใช้ฟันปลาสับสับสับ
มีที่มันใส่ขา คือน้ำหนักตัวก็เยอะขาเลยไม่เปิดรับน้ำหนักมาก แต่รับน้ำหนักตัวเยอะขาก็รับน้ำหนักมากก็นั่งไม่ไหวแล้ว
อันนี้เขาก็จะยกขึ้นแล้วก็ปัดมาข้างหลังอันนี้ก็จะพอง โคตรจริง ไหม ตรงนี้โคนมันจะพองขึ้นมาแล้วเวลาเราเสยปุ๊บเขาก็จะเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วไล่ลงมาอันนี้ก็จะ มาตรงนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะงุ้มลงมา
ครับ
แล้วตรงนี้ต้องเก็บนิดนึง เดี๋ยวพี่ให้ดูข้างหลัง
ครับ
เห็นไหมมันทุยมารับแต่ว่ามันหนาพี่ต้องเอาความหนาออกหน่อยแต่ไม่ได้ตัดลอนออก
ใช่คือ ครับ
คอมมาไหมเนี่ยคอมมาจะประมาณนี้
ครับ
เก็บเก็บงานข้างบน มันเหมือนผมอยากโศก เราลองเอามือมาเสยผมลองลองจับจับผมดู เสยอย่างนี้เสยอย่างนี้เลยอ่ะลองเสยดูเลย เคยตั้งอย่างนี้ไหม <laughs> เออพอที่ดัดฟอยล์มันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งที่แบบว่าสระผมเป่าแล้วก็เป่าให้แห้งแล้วเสย
ไม่ไม่ เคยตั้ง ใช่ครับ
ใช้ใช้ลมเสยพอเสยเสร็จแล้วเราก็เอามือมาเสยอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
อันนี้มันดูธรรมชาติมากกว่าไฟ
อ่า ใช่มันเป็นธรรมชาติอันนั้นมันหยิกหยิกแต่ว่ามันแล้วแต่คนชอบ
ใช่
เออบางคนก็ชอบหยิกหยิกอย่างนั้นนะ เราเคยทำแล้วไงก็ได้รู้ว่าเออ
ครับ
ดัดฟอยล์มันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นแบบ อยากโศกโอป้า เดี๋ยวขอเก็บข้างหลังหน่อยนะข้างหลังมัน หนา
ลองหัว
พี่ไปกินส้มตำมาผู้ชายทำเก่งมากเลย
ที่ไหน
ร้านเราเนี่ย
อ๋อ
ส่วนผู้หญิงอะเมียใช่ไหม เมียปะ
คนตัวใหญ่ๆเนี่ย
ไม่ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กเป็นน้อง
ๆน้องเหรอ นะคนนั้นรับออเดอร์ น่ารัก
ลองไปร้านที่ทะเลได้นะครับ
ยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย
บรรยากาศดีไปสักต้น
อ๋อมีที่ทะเลด้วยไหม
ใช่
อ๋อชื่อร้านอะไรอ่ะ
มุมอร่อยริมทะเลบ้านฉาง
โอ้ มุมอร่อยริมทะเลบ้านฉางบาว อ่า มันมีใน Google Map เดี๋ยวพี่จะทำอันนี้แล้วใส่ไปในคลิป มีใน Google Map ไหม
มีครับ
มีมีใน Google Map นะโอเค
เรื่องเวลาป่านนี้แล้วด้วย อืมถ้าบริษัททำกับเป็นของเหตุ
อยากถามอะไรเกี่ยวกับดัดวอลลุ่มไหม หมายถึงว่าใช้ชีวิตยังไงอยู่ได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ย
ครับอยู่ได้นานเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จะอยู่ที่ ผมมันงอก เร็วแค่ไหน เดือนแรกก็คือจะเก็บข้างแต่ข้างบนเราจะไม่ตัด พอเดือนที่สองก็เก็บขึ้นทรงเก็บข้างหลัง แล้วก็ส่วนข้างบนตรงเนี้ย ไอ้ความยาวข้างบนตรงนี้ปุ๊บเราจะมาคอยคัดคอยคัดก็คือเจาะลงไปไม่ตัดนี้ถ้าตัดนี้คือรอนหายหมดอืมมันจะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนขึ้นอยู่กับความงอกเร็วของผมเพราะผมจะงอกเดือนละเซนพอโคนมันดันขึ้นมา <coughs> ตรงปลาย พอเริ่มไม่เป็นทรงเราก็มาคอยคัดมาจิกอย่างเงี้ยอ่าก็อยู่ได้ประมาณ
แล้ว
สี่ถึงห้า เดือน
การดูแลครับ
ใช้ชีวิตปกติเลย
ต้อง สระผมอะไรปกติ
เหมือนเดิมเปลี่ยนจากผมเส้นเล็กตรงเป็นผมหยักโศก
อืมครับ
เออ ใช้ชีวิตปกติเลยไม่ไม่บำรุงก็ไม่ต้องบำรุงนะเพราะว่าพี่บำรุงไปแล้วมันมันไม่ได้ไม่ได้เสียเนี่ยผมไม่เสียเลยมันเป็นผมธรรมชาติเลยเนี่ยอืม
เรียบร้อยค่ะแล้ว
แค่เป่าให้เป็นแค่นี้ก้มเป่าเป่าเสร็จแล้วก็เสยใช้ลมเสยเสร็จแล้วก็
ห้าร้อยครับ โอนอีกสามร้อยใช่ไหมเป็นอีกสาม
ใช่ดีก็โอนมาแล้วสองนะไม่ต้องติ๊บนะ
ถามหน้ามาพี่พี่นี่เวลาช่างอาจจะลืมจำไม่ได้พี่ตั๊กบอกเลยว่าลูกค้าเคยมาแล้ว
โอนมาก็ดีพี่อืม
มาเจน เราจะเจอวันนี้ ตรงไหนอะ ตรงเดิม
ทรงเดิมที่ทรงไหนวะ ทรงเดิมที่ทรงไหน
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นะหายแบบนี้ ที่จำได้
<laughs> ตัดมากี่ปีแล้ว
ตั้งหาได้ตั้งก่อน ใช่ผมก็
อย่าแสกกลาง ตรงนี้เขาก็จะลงมาปิดตรงคิ้วพอดีอันนี้ก็ประมาณนี้
แล้วถ้าไม่ใช้ไดร์เป่ามันเป็นยังไงครับ
ถ้าไม่ใช้ไดร์เป่าปล่อยให้แห้งเองมันจะหยิกเห็นไหมตอนที่เปียกน้ำมันจะหยิกมากเลยแต่ความร้อน
อ๋อ
มัน dry dry ออกไปเสร็จปุ๊บมันก็จะยืดออกมาแต่ว่าพอยืดออกมามันจะงุ้มพอดี แต่ถ้าปล่อยมันจะเป็นอเมริกันบอย ที่เป็นหยิกๆอ่ะเออนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ต้องรอให้มันนี่นะเพราะมันเนี่ยเห็นไหม มันโดนสับที่ช่างเขาสับสับมาอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เข้าแกนเนี่ยอันเนี้ย เต็มเลยจะโดนเจาะตรงเนี้ย ชี้ชี้ชี้ แล้วก็มันจะมีตัวเซต <coughs> จะเป็นแป้งแป้งโรยเคยเห็นปะ
เคยครับ
อืม ใส่ไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ต้องเนาะกลัวเหนียวใช่ไหม
ปกติไม่ค่อยเสร็จนะ
เออ เราก็ใช้แป้งอะเซตเวลาออกงานออกไหนให้มันอยู่ทรงเราก็จับ อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็โรยแป้งอันนี้เขาก็จะอยู่ โอเคครับ
ให้ผม
เป็นอ่ะเป็นไงบ้างที่มาดัด
ก็ ดีครับ
วันนี้
ช่างให้บริการดีครับผม
แล้วลอนผมไอ้ที่ออกมาโอเคไหม
โอเคครับ
เนาะที่
โดยโดยตามใจครับ
เหมือนที่เราคุยไว้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับให้เขาเห็น ตัดก่อน เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ลอนจะประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นธรรมชาติอันนี้ไม่ได้เซตเลยนะครับ เราไม่ได้เซตทรงกันเลยนะครับเนาะเราแค่เป่าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้ผมลูกค้าเป็นคนผมเส้นเล็กนะครับแล้วก็ตรงมากจะเสยผมแบบนี้ไม่ได้ที่ร้านก็ทำการดัดวอลลุ่มแล้วก็แบ่งผม เจ็ดสิบ สามสิบ แบบนี้นะครับแล้วก็สอนวิธีการเป่าการเซต ตัวนี้ก็คือใช้ไดร์เป่าอย่างเดียวแล้วก็ใช้มือเสย ไม่ได้ต้องใช้ตัวเซตอะไรเลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับลูกค้า
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ